ตลาดผันผวนแบบนี้ถ้าอยากทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงทำยังไงดี ด้วยการเทรด Long Option ชวนมาหาคำตอบในกิจกรรมเล่นลุ้นลอง เล่น เทรดง่ายด้วยเครื่องมือ Option Wizard ผ่านแอป Streaming และ Wealth Connex ลุ้นทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ลองเปิดบัญชีได้ง่ายลงทุนแบบมีอัตราทดจำกัดการขาดทุนไม่เกินค่าพรีเมียม แล้วถ้าอยากลงทุนไม่พลาดจะไม่ดูกราฟได้ไง เรียนรู้กราฟเทคนิคผ่านคลาสเรียนออนไลน์ คลาสที่ 1 Beginner Path สอนจากศูนย์สู่การเทรดด้วยกราฟและ Long Option คลาสที่ 2 Technical Path กลยุทธ์ลึกสำหรับนักรบกราฟตัวจริง พร้อมเตรียมเข้าร่วมแข่งขัน Long Option Trading Challenge พร้อมแข่งเทรดชิงรางวัลรวม 30,000 บาท พิเศษสำหรับผู้เล่นใหม่เมื่อเปิดบัญชีซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน 2568 เทรด Long Option อย่างน้อย 1 สัญญารับของรางวัล 100 บาท ลงทะเบียนง่ายๆ ผ่านแอป Wealth Connex ได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป Wealth Connex ได้ทั้ง iOS และ Android เข้าใช้งานได้ที่เมนู Message สแกนเพื่อดาวน์โหลดแอป Wealth Connex ได้ที่นี่เลย แล้วมาเล่นลุ้นลองกัน